ยิงเยีย <laughs> สิเบิ่ง เขาเอิ้นแมงบงหยัง อย่ามาใกล้
เขาเอิ้นว่าหนอนชาเขียว
อย่าเอาไป เบิ่ง มาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อน ขอเบิ่งก่อน อู้ จับมาแต่ไสนี่
จับมาแต่ต้นนั้นนะ ต้นดักพุดดักพุด
จูบ จูบเบิ่ง ว้าย อุ้ย ว้าย เย้ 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 บ่เอา บ่เอา อย่ามาใกล้ ช่องใดเกาะ
นิชา นิชากลุ่มป่าไผ่
นิชาหยังเกาะ
นิชาว่าครับ นิชากลุ่มป่าไผ่
<laughs>
นิชากลุ่มป่าไผ่
เออ นิชากลุ่มป่าไผ่นั่นล่ะ
นิชากลุ่มป่าไผ่คือกัน
มึงเนี่ย จับเล่นเสย มึงเนี่ย แน่ๆๆๆ
ตาย วันนี้แม่ดาวหัวบอดเลยนะ
นิชาคือบ่ไปโรงเรียน
นิชาเขินผู้บ่าว
ว้าย คือเว้าง่ายแท้
เขินผู้บ่าว
เขินผู้บ่าวได้อีก <laughs> เย้เย้เย้ เขินผู้บ่าวใด
เขินผู้บ่าว
<laughs> สิมาเขินผู้บ่าวโอ้ยจั่งใด เฮ้ย ไปจับมันมาให้หยัง มันไปปล่อยแม่ดูดิ โอ้ย มึงในนิชานะ เฮ้ย